สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับวันที่ 17 นะครับเมษายน 2568 นะครับเป็นวันพฤหัสบดีนะครับ ก็ แนวทางนะครับวันนี้ก็จะเป็นแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับผม สำหรับแนวทางเมื่อวานนะครับในรอบเช้าเนาะต้องขออภัยพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ ส่วนในรอบบ่ายเนี่ยท่านใดที่ตามก็ยินดีด้วยนะครับ สายรูดเนี่ยเด้งๆเนาะแล้วก็มาเด่นคู่กันเลยนะครับ เช้าผมให้ 0 กับ 6 นะครับ ผลที่ออก 631 กับ 23 นะครับ ของเราไม่มาเนาะเสียดายที่ 6 เขาไปอยู่ข้างหน้านะครับทั้งนั้นก็จะมาสายรูดนะครับ ส่วนในรอบบ่ายเนี่ยผมให้ 1 กับ 4 นะครับ ผลที่ออก 0 4 0 1 4 ใครรูดที่ 4 นะครับ เด้งบนเด้งล่างนะครับเนาะแล้วก็มาคู่กันเลยนะครับ 1 กับ 4 เข้าไปที่ 14 นะครับ ก็รอบบ่ายยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับผม แล้วก็นะครับมีพี่ๆสมาชิกเนาะคอมเมนต์ถามมาว่านะครับรอบบ่ายเนี่ยให้เป็นรอบ VIP หรือเปล่านะครับ ก็คือ ขอชี้แจงแบบนี้ก่อนนะครับแต่ก่อนเนี่ยผมให้ VIP ด้วยแล้วก็รอบปกติด้วยนะครับเนาะแต่ว่าหลังๆมาในรอบ VIP เนี่ยไม่เข้าเนาะแล้วก็แอดก็เลยหยุดพักให้แนวทางไปนะครับเนาะก็คือตอนนี้จะเหลือแค่ในรอบปกตินะครับ ก็คือเช้าบ่ายนะครับ จะมีเช้าบ่ายเนาะหุ้นนิเคอิเนี่ยจะมีเช้าบ่ายนะครับ ก็คือ รอบเช้านะครับ ผมก็จะเขียนไว้แบบนี้นะครับ รอบบ่ายก็จะเขียนไว้แบบนี้นะครับ ก็คือในรอบ VIP ผมไม่ได้ให้เนาะแต่ว่าท่านใดที่ชื่นชอบแนวทางนะครับ จะเอาไปเสี่ยงโชคในรอบ VIP ก่อนก็ได้เนาะก็ถือว่ามาบ่อยอยู่นะครับเนาะก็ ประมาณนี้นะครับ ผมสำหรับพี่ๆสมาชิกใหม่อาจจะยังไม่ทราบนะครับเนาะ แนวทางนะครับพี่ๆแนวทางวัน ที่ 17 นะครับ ท่านใดชื่นชอบนะครับ ผมแล้วค่อยตามเนาะแนวทางแอดก็ทำตามสูตรคำนวณนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ เช้าวันที่ 17 นะครับ ผมให้ไปที่เลข 2 กับเลข 6 นะครับพี่ๆเนาะ รูดไปที่เลข 6 นะครับ 60 68 69 นะครับ 20 28 29 3 ตัวนะครับผม 6ว่าจะเขียน 269 นะครับ ไม่เป็นไรเนาะ629 นะครับ นะครับอันนี้ในรอบเช้านะครับผม ส่วนแนวทางในรอบบ่ายนะครับเมื่อวานนี้เด้งบนเด้งล่างเนาะวันนี้ก็ยังได้ตัวเด่นเหมือนเดิมนะครับ1กับ4นะครับเนาะยังเด่น1กับ4อยู่นะครับขอให้ยังอยู่เนาะ4 5 4 6 4 9 1 5 1 6 1 9นะครับ3ตัวนะครับ1 4 9นะครับ แนวทางหุ้นนิเคอินะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆเช้าบ่ายเนาะท่านใดชื่นชอบนะครับแล้วค่อยตามนะครับวันนี้ก็ขออวยพรให้แนวทางนะครับที่แอดลงให้เนาะขอให้พี่ๆสมาชิกโชคดีเฮงๆปังๆทุกท่านนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ